ประสบการณ์ของทั้งสองท่านนะคะ โอเคค่ะ
ได้เลยครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปที่ไหนครับพ่อ
ไปที่รายาวดีกระบี่ครับ
อ่าได้เลยวันนี้ก็เราไปที่ที่ผ่านมาเนาะสามวันสองคืนที่รายาวดีแบบสุดพรีเมียมเลยนะครับก็เดี๋ยววันนี้ครับเรามาเล่าให้เพื่อนฟังดีกว่าว่าการไปเที่ยวกับเลกาซี่เป็นยังไงบ้างเนาะเดี๋ยวนี้จะไปชมบรรยากาศเกี่ยวกับที่กระบี่นะครับเป็นครั้งแรกของเบียร์ด้วยที่เคยไปกระบี่นะครับแล้วก็อ่าเป็นทริปที่สองของพ่อลีโอด้วยนะจากการไปทริปกับเลกาซี่อ่าเดี๋ยวเราไปเจอกันก่อนเลย
ใช่ครับ
บรรยากาศแรกครับพ่อ
ก็นะครับครั้งแรกเนี่ยที่ไปเนี่ยเราว่าเราไปเช้าแล้วเนาะเพราะจริงๆของพ่อตีสี่สี่ห้าไปถึงพี่วันไปยืนรอแล้วก็เลยยังถามจริงๆแล้วพี่วันมาตั้งแต่กี่โมง
ใช่ นึกเหมือนกันครับพ่อไม่รู้แกมากี่โมงเนาะไปถึงก็เจอแกเลย
นะแต่อันนึงอะที่พ่อแปลกใจคือสองสาวเขาไปทำอะไรกันน่ะ
เนาะไปทำอะไรพ่อเขาไม่ได้ไปกับเรา
ใช่ไหมคะแต่แต่ผ่านที่ไปเดินทางสองหนุ่มใช่ไหมคะแต่สองสาวนั่นไปทำอะไรพี่รัฐได้ยินข่าวว่าคุณวันแจก
ใช่ครับ
pocket money ใช่ไหมคะในซองสีแดงๆรู้สึกว่าคุณแม่บ้านสองคนนี้ไม่ได้ไปตั้งใจไปส่งเลยนะคะพี่รัฐคิดว่าต้องไปเก็บซองแดงนี้ใช่ไหมคะเบียร์
นี่เลยครับก็อ่า <laughs> ที่ที่วงไว้ให้ดูเนี่ยก็
ภาพมันฟ้องนะคะภาพมันฟ้อง
ไปดูนะว่าได้เขาเก็บวันนี้เท่าไหร่นะตอนไปเนาะก็ <laughs> เนาะจริงแล้วไปก็ก็ให้ตังค์ไปร้อยเดียวเองนะก็รู้เลยว่าที่ไปเลกาซี่มันไม่ได้ใช้ตังค์อยู่แล้วนะครับก็
ครับ อันนึงอะคือที่พรีเมียมนะครับสังเกตเห็นไหมอ่าที่พ่อสะพายแล้วก็เบียร์ถือไว้อันนี้เป็น
อ่า
souvenir เนาะ ค่อนข้างที่จะเลอค่ามาเลอค่าไงน้องเบียร์
เป็นอ่ากระเป๋าที่แบบทำให้กับนักธุรกิจทุกคนเลยแล้วก็มีปักชื่อเป็นของใครของมันด้วยนะครับ
ครับ
สุดยอดมากๆเลยค่ะก็ได้ยินข่าวว่าพอไปถึงสนามบินกระบี่ไม่ได้รถธรรมดามารับเลยใช่ไหมคะเบียร์
ใช่เลยครับเดี๋ยวพอเราขึ้นเครื่องปุ๊บอ่ามาถึงปุ๊บก็มีรถเบนซ์มารับเรานะพ่อเนาะที่สนามบินเลย
ใช่ เดี๋ยวดูนะอันนั้นไม่ใช่ในแบบนะ
อ่าไม่ใช่บอยแบนด์นะครับไม่ใช่บอยแบนด์
นั่นคือพ่อกับ พ่อกับเบียร์นะ <laughs> เนาะเดี๋ยวทุกคนจะตกใจว่าไปจ้างในแบบที่ไหนมาคือนิดนึงนะครับรถที่เรามารับเนี่ยที่เช็คราคาเนี่ยเป็นรถของทูนะครับคือรถเนี่ยหรูมาก มีทั้งกาแฟมีทั้ง Wi-Fi นะทุกอย่างพร้อมคันละ หมื่นเจ็ดพัน บาทสามคัน
อืม
นะครับมามารับเรา
ได้แล้วข้างในแบบเห็นเนี่ยไม่ใช่แบบมันจะแคบนะครับข้างในกว้างมากเลยขนาดเบียร์สูงร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเนาะพ่อลีโอสูงร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบเลยนะพ่อลีโอยังยืนแบบหัวไม่ชนหลังคาเลยอ่ะ
เก้าสิบเอ็ด ครับ ใช่ใช่คือพรีเมียมมากคือถ้าเราคิดง่ายๆว่าโอ้ยเลกาซี่มันต้องจัดเต็มขนาดนี้วะเอาแค่รถตู้ คันละสามพันมารับก็พอไหมอ่ะ ใช่ไหมเบียร์
ใช่เนาะแล้วก็
ไม่ได้ค่ะพ่อแบบนี้ไม่ได้นะคะเลกาซี่เราต้องพรีเมียมใช่ไหมคะเบียร์
ใช่ครับก็จุดแรกเลยก็คืออ่าเลกาซี่ได้พาเราไปที่วัดครับไปขอพรก่อนวัดอะไรนะครับพ่อ
ครับ อะไรวัดโกโก้อะไรเนี่ยพ่อจำชื่อไม่ได้
ไม่ใช่วัดโกปลารามนะครับ <laughs> ไม่ใช่วัดโกโกวานะครับ
อ้าวไม่ใช่เหรอ อ๋อ ก็วัดโกโก้ ชื่อเรียกยากจริงพ่อจำไม่ได้
โอเค ค่ะ
อ่านะเดี๋ยวเราไปต่อเลยพ่อ
รับจากสนามบินแล้วไปไหนกันต่อเอ่ย
เนาะก็
อ่า
รู้เลยว่าเลกาซี่ยังไงก็ต้องหิวครับไปถึงที่แล้วต้องกินก่อนใช่ไหมพ่อเติมพลังก่อน
ครับ ใช่ ใช่เอ้ยเบียร์กุ้งมันเล็กไปไหมอันนี้มัน lobster นะไม่ใช่กุ้งแม่น้ำนะ
อ่าใช่แล้วที่เห็นเนี่ยอยู่ในถุงน่ะเป็นหอยเชลล์นะครับอาหารที่ร้านแลเลกิวเนาะเป็นสุดพรีเมียมมากๆที่เราไปเจอมื้อแรกที่กระบี่เลยนะครับก็เป็นกุ้งตัวใหญ่มากๆเลยนะพ่อ
ครับ อืม ใช่อ่ะดูดูแล้วกันว่าใหญ่ขนาดไหนเทียบกับมือพ่อแล้ว
โอ้โห ใหญ่จริงๆนะคะเทียบกับหน้าเบียร์กับหน้าพ่อไม่ใช่กุ้ง
หิวเลยหิวเลยหิวเลย
อืม
แม่น้ำใช่ไหมคะ
อืม
ตื่นเต้นเลย ค่ะ
โอ้โหแล้ว
โอเคแบบ
แล้วเบียร์เราสองคนเองเนาะนอกนั้นสาวใช่ไหมสาวๆไปเนี่ยยังคือแบบสบายสบายไม่ได้แย่งกินเลยนะ
รองรับรับรองดีมากๆเลยนะคะ
ใช่
ใช่ไหม
น้องพ่อกินแบบอิ่มเลยครับมื้อแรกเสร็จแล้วเราไปไหนเราก็ไปลงเรือครับเพื่ออะไรครับเพื่อไปโรงแรมนะเลกาซี่ก็จัดสปีดโบ๊ทครับมารับเราที่ท่าเรือเลยนะเพื่อไปโรงแรมก็นั่งสปีดโบ๊ทไปประมาณสิบนาทีนะครับก็จะถึงโรงแรมได้นะครับก็ที่โรงแรมยังมีอะไรอีกนะพ่อ
ใช่ครับ ครับ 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 อืม อ่าอันนี้ไม่ใช่รถแทรกเตอร์นะครับ
ใช่ไหมพ่อ <laughs> ใช่บ้านไปเรียกรถแทรกเตอร์ครับ
ลีมูซีนครับ ลีมูซีนครับน้องเบียร์บอกแทรก่เตอร์เสียของเขาหมดเลยไม่ได้นะที่นี่นะเอาเบียร์บอกหน่อยที่รถไอ้แทรกเตอร์ของเบียร์เนี่ยมีไว้ทำอะไรครับ
ใช เอาไว้ที่จริงเอาไว้แบบอะไรนะไถไถไถไร่ทำสวนอะไรเงี้ยครับ ขุดร่องมัน
แต่ที่รายาวดีไม่ใช่นะครับอันนี้คือรับส่งแขก วี วี ไอ พี มาถึงฝั่งเท่านั้นนะครับ
อ่า ใช่ครับแล้วเรือสปีดโบ๊ทครับ
ไม่ให้โดนน้ำเลยใช่ไหม
ใช่
ใช่เรือสปีดโบ๊ทไม่ได้ไปเทียบท่าเหมือนแบบอ่าที่แขกมา
คะ
อ่า
ทั่วไปนะมันจะมีท่าท่าเรืออยู่แต่ของเลกาซี่ครับเอาจอดไว้กลางน้ำครับเอารถเนี่ยลิมูซีนเนี่ยไปรับเราที่ที่เรือเลย
ตื่นเต้นเลยค่ะเบียร์
อ่าเรามาดูต่อไปไหนกันต่อ
โอเค
โอเคนะเราไปถึงโรงแรมครับรายาวดีก็ไปเช็คอินที่ป้ายหน่อยนะครับให้เรารู้ว่าเราถึงแล้วนะจะได้บอกอ่าคนที่บ้านเราเนาะรอรอข่าวอย่างเราถึงเรือถึงถึงหรือยังอะไรอย่างเงี้ยก็ทั่กบ่อยมากนะครับ
อ่ะ อ่า ใช
ขอให้ดูห้องก่อน
<laughs>
ห้องเป็นไงบ้างครับพ่อ
อ่า โอเคห้องเนี่ย ต้องบอกว่าถ้าคำว่าหรูมันคงน้อยไปเนาะเพราะว่าเราเช็ค rate ดูเนาะคืนหนึ่งก็ไม่เท่าไหร่หรอกสี่หมื่นเก้าเองเบียร์สองคืนเท่าไหร่ล่ะ
ใช่ สองคืนก็เกือบแสน
อืม เนาะที่สำคัญเนี่ยดูนะครับภาพรวมอันนี้เราไม่ไม่ไม่ลงลึกแต่ให้เห็นนะเห็นไหมมีทั้งอ่างอาบน้ำมี shower ที่นอนเนี่ยเบียร์ถามจริงนอนนอนกี่คนเนี่ย
<laughs> นอนสองคนครับ
อ่าแต่จริงๆอ่ะสี่คน
คือแบบกิ้งกิ้งกันเลยครับกิ้งแบบโหนอนสบายมากนะไม่ได้มีคนนอนข้างๆนะก็นอนกิ้งกันอยู่สองคนนั่นแหละครับ
ได้ใช่ไหม ใช่ครับหรูหรามาก
โรงแรมก็ฮารุฮารามากเลยใช่ไหมคะยังไม่พอใช่ไหมคะไปห้องอาหาร
แต่แต่มันมีจุดหนึ่งใช่มันมี เดี๋ยวนะครับมันมีจุดหนึ่งเบียร์บอกหน่อยพิเศษที่นี่มีอะไร
อ่าที่นี่มีคีย์การ์ดแบบเป็นไม้นะครับที่ทำแบบพิเศษเลยแล้วก็ให้กระเป๋าเนี่ยกระเป๋าเขียวๆที่เราเห็นอยู่ครับเขาก็ให้เรากลับมาด้วยและที่สำคัญเนาะมีป้ายเตือนเราด้วยนะพ่อก็คือ่
มีอะไร แล้วมีอะไรอีก อืม ใช่ ใช
ระวังลิงนะครับที่นี่ลิงเยอะมากๆเลยนะครับห้ามตากผ้าไว้
อ่าฮะ อ่า
โอเค
นอกบ้านนะนอกที่นอก
ครับ
ใส่ใจมากเลยนะคะ
ห้องพัก
ใช่ครับ
โอเคค่ะ
ได้แล้วก็หลังจากที่เราไปถึงห้องพักครับเราก็เริ่มมาอ่าถ่ายรูปกันแล้วได้เวลาถ่ายรูปกันนะพ่อเนาะจุดแรกเลยที่พูลวิลล่า
อ่ะ ใช่ครับ ก็นะครับคือช่างภาพนี่อลังการมากดูดูเฉพาะเรือนะนี่ไม่ใช่เรือหางยาวนะครับน้องเบียร์ใช่ไหมเดี๋ยวเพื่อนเนี่ยนึกว่าไปถ่ายแค่หัวเรือหางยาวอันนี้ไม่ใช่นะ
ใช่อันนี้เลกาซี่เช่าออกไปครับแล้วก็ออกไปถ่ายที่เกาะ
โอเค หล่อเท่กันเลยค่ะ
ใช่
สุดยอดนึกว่าในแบบนะคะ
ได้เลยนะ ใช่เพราะเนี่ยเราพอเราถ่ายที่พูลวิลล่าเสร็จเนาะก็เป็นเป็นการที่เราไปนั่งเรือหางยาวก็ถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งนะเป็นสองจุดเลยแล้วก็ที่เลกาซี่เช่าให้นี่คือพูลวิลล่ากับอ่าเรื่องหางยาววันแรกคือราคานี่หลายหมื่นเลยนะครับ
ครับ โอ้แพงมากครับ
ค่ะ
ได้ครับอ่ะหลังจากที่เราถ่ายเสร็จแล้วไปกินมื้อเย็นกันอ่ามื้อเย็นนี่คือ
ครับ
อ่ะยังไม่
พรีเมียมยังไงบ้างครับพ่อ
ยังไม่หายหิวเลยกินอีกแล้วใช่ไหมคะ
ใช่อ่าแต่สังเกตไหมครับข้างในเนี่ยมีแต่นักธุรกิจเลกาซี่นะครับเราไม่ปนกับใครเลยนะ
ใช่
พรีเมียมสุดๆเลยนะคะ
ได้เลย
วันแรกนะคะ
อ่าเลกาซี่
อลังการขนาดนี้ วันที่สองยังไงคะเบียร์วันที่สองเลยค่ะ
เลกาซี่ให้ อ่าได้เลยครับก็วันที่สองเลกาซี่ครับเช่าครับเรือยอชมาให้เราสองลำครับสำหรับนักธุรกิจสามสิบสามคนนะครับก็ออกไปถ่ายรูปครับอ่าทั้งสามเกาะเลยพ่อมีเกาะอะไรบ้างครับ
ครับ ครับ อ่าเกาะปอดะเกาะอะไรหัวไก่กุ๊กไก่แหละ
เกาะไก่กุ๊กกุ๊กนะครับเกาะไก่
<laughs> กุ๊ก
เกาะ
ที่ที่เห็น
กุ๊กอ่ะ
ไก่ใช่ไหมคะ
อยู่ครับ ใช่ใช่
อ่ะหัวไก่ครับ
อ่า แล้วก็เราไปวิ่งที่อ่าที่ทะเลแหวกกันด้วยนะครับ
ใช่ครับแต่เรา
นะอันนี้คือ
ดูแล้วนึกว่าในแบบกันเลยนะคะ
เป็นแหวกน้อยนะ แหวกน้อยนะครับเพราะเพราะแหวกใหญ่เราไปไม่ถึง
โอเคค่ะ
อ่าและที่สำคัญเนาะพาเราไปดำน้ำด้วยใช่ไหมพ่อ
<laughs> คนมันเยอะ ใช่ไปดูนีโม่กัน
อ่านี่คือคุ้มมากๆเลย
นะดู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 น้องเบียร์ชุดเต็มเลย
เลกาซี่เช่ายอชห้าชั่วโมงสองลำครับให้เราไปถ่ายรูปแบบสวยๆเนี่ยอันนี้แค่เป็นบางส่วนนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูใน
ครับ
Facebook เพิ่มเติมนะอีกเพียบเลยนะครับ
นะ
อ่าเดี๋ยวที่จริงสำคัญเลยคือความสัมพันธ์ในธุรกิจครับเรามีเรื่องของอ่าทีมงานที่เป็น sideline ครับเนี่ยเราไปร่วมกันครับเราก็ไปอ่าร่วมสนุกด้วยกันเนาะพ่อเนาะ
ครับ ใช่ใช่แล้วคนลินคนลินนี่ไม่ธรรมดานะพี่ติ๊กเนี่ย
อ่าจะเป็น อ่าผู้บริหารครับเครื่องดื่มยักษ์ใหญ่แต่ว่าไม่ดื่มนะครับแค่ลินให้อะไรเงี้ย
<laughs>
ได้เลยนะหลังจากหลังจากเราลงจากเรือยอชเราไปไหนต่อพ่อ
ไปครัวพระนางเลยเนาะ
ขนาดอยู่บนยอชยังกินอิ่มแล้วยังไม่ทันได้หายหิวเลย <laughs> มาอีกแล้วครับก็ไปทานอาหารตรงนี้เพิ่มเติมครับคือครัวพระนางคือ
ใช่
exclusive มากๆเป็นอาหารไทยนะพ่อเนาะ
ใช่ครับแต่ว่าอันเนี้ยเราถูกสามพีนะครับเขาบอกว่าเดินตามเส้นทางเชื่อ
ใครใครสามพีครับพ่อใครสามพี
โค้ชซิงครับเชื่อโค้ชครับ
<laughs>
โค้ชซิงสามพีมากเลย <laughs> นะไอศครีมกับทับทิมกรอบนะ
อ่าต้องกินนะต้องกินไม่กินไม่ได้โค้ชซิงบอกอันนี้
ใช่ โอเคครับ
ได้เลยนะหลังจากเราเราทานมื้ออ่าอาหารประมาณบ่ายสามเสร็จมั้งเราไปทานมื้อเย็นอีกตอนห้าโมงเย็นโอ้ยังไม่ทันได้หิวเลยนะพ่อ
ใช่ ครับคือต้องบอกนิดนึงที่เราไปเนี่ยเขาเรียกว่ากอตโต้นะถ้าไปเปรียบเทียบถ้าเราไปรายาวดีไม่ได้ไปกอตโต้แสดงว่าเราไม่ได้ไปรายาวดีอ่ะน้องเบียร์บอกหน่อยความอลังการมันขนาดไหนตรงเนี้ย
ตรงอันนี้ครับมันจะมีถ้ำเนาะมีถ้ำที่เป็นโค้งแล้วก็มีพื้นทรายครับจะมีที่นั่งให้เราครับตรงเนี้ยถ้าเราไม่จองที่ก่อนนะจะไม่มีไม่สามารถเข้าไปได้เพราะว่าคนจะเยอะมากๆแต่ที่สำคัญเลยของ
อ่าฮะ ครับ ใช่
Legacy ครับคือแบบจองพื้นที่ไว้ให้เราไม่มีแขกที่แบบอ่าที่เข้ามาในโรงแรมเนี่ยเข้ามาในส่วนของเราได้เลยนะครับ
อือหือ ดูข้างหลังเลยเห็นไหมถ้าเราสังเกตเห็นภาพนะไฟมาจัดเต็มช่างภาพมืออาชีพแล้วมันจะไม่เป็นในแบบยังไงพี่รัฐ
ใช่ เหมือนคุณชายเลยนะพ่อเหมือนคุณชายเลย
สุดยอดเลยค่ะตื่นเต้น
ใช่ไหมเนี่ยยังบอกเลยบอกว่าเดี๋ยวเราสามคนพี่ติ๊กน้องเบียร์พ่อเนี่ยมาตั้งวงแล้ว เรา เลกาซี่สอนให้เราเป็นนายแบบแล้วตอนเนี้ย
ใช่เนาะได้แล้วก็เป็นเหมือนวงบอยแบนด์เราเลยเนาะเล็ก
ใช่
สามหนุ่มสามมุม
ใช่สามสี่ห้านะของเราอ่ะสามพีสี่วาย <laughs> ห้า
อ่าใช่เลย โอเค
ค่ะ
บทบาท
เดี๋ยวเราไปวันสุดท้ายครับตื่นเช้ามาเจ็ดโมงเช้าแล้วก็ไปถ่ายรูปเลยใช่ไหมพ่อวิวนี่สวยมากๆเลย
ครับ ใช่ สวยมากครับแสงกำลังดีตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านะครับ
ใช่ตรงนี้เป็น swimming pool ของโรงแรมใช่ไหมพ่อ
ใช่อันนี้ก็เป็นหนึ่งจุดไฮไลท์เพราะวิวสวยมากครับยอมรับเลยสวยมาก
เนาะแล้วก็อันนี้อ่าเราต้องขอบคุณเนาะพี่ติ๊กที่คอยดูแลด้วยในระหว่างสามวันสองคืนที่ผ่านมานะครับ
ๆครับ ใช่ก็จะเห็นว่าเนี่ยสามคนเนี่ยถ้าเรามองในรูปแบบธุรกิจเนาะเราเป็น sideline กันหมดแต่อยู่กันเหมือนแบบโอ้โหอยู่ทีมเดียวกันเลยเนาะดังนั้นธุรกิจเนี่ยมันคือข้อดีที่เรารู้สึกว่า happy อะเนาะ
ใช่ครับเนาะ happy มากๆเลยเหมือนพี่น้องเลยไปเราขนาดแบบเออเราไม่ได้แบบทำงานร่วมกันใช่ไหมแต่ว่าเราไปเที่ยวด้วยกันเนี่ยโอ้เราเหมือนพี่น้องกันเลยเนาะคอยดูแลกันคอย
ใช่ใช่
take care กันตลอดเลยนะครับ
อืม
แล้วก็กินเนื้อเรียกกันกินตลอดเลย
ไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนนะฮะ
<laughs> ยังขากลับยังมีแวะอีกเนาะพ่อเนาะที่ร้านร้านระฆังไทยนะครับอันนี้คือแบบ
เนี่ย อ่า อ่า
อ่าสุดพรีเมียมมาก
ใช่ คืออาหารมันเป็นอาหารใต้นะครับอันนี้คืออาหารใต้นะทุกคนอย่าไปมองอาหารฝรั่งนะเพราะที่เราเห็นนะคือขนมจีนปูแต่ใช้เส้นสปาเกตตี้ใช่ไหมน้องเบียร์
ๆอาหารเป็นไงบ้างพ่อ อ่าใช่เลยเนาะก็เป็นสุดพรีเมียมก่อนกลับแล้วก็ไปที่เขาทองฮิลนะครับเป็นร้านกาแฟที่แบบทุกคนต้องไปนะครับตรงนี้บอกเลยแล้วที่สำคัญเลยตรงจุดที่เราถ่ายรูปเนี่ยจะเป็นจุดที่เขาเช็คอินกันเยอะมากที่สุดแต่ว่า
อ่า ครับ
Legacy ครับอ่าขอพื้นที่ตรงเนี้ยให้นักธุรกิจเราถ่ายรูปก่อนเพราะฉะนั้นนักธุรกิจสามสิบคนเนี่ยแขกที่เข้ามาในร้านเนี่ยต้องรอพวกเราก่อนนะครับพรีเมียมขนาดไหน
ใช่ ต้องรอคิวเรานะ
นะครับ
ใช่ นะครับ
ใช่สุดท้ายเนาะพ่อเราก็
ก็เนี่ยคือใช่
อ่าขอบคุณช่างภาพกับไกด์ที่คอยดูแลเราด้วยอีกอีกทางหนึ่งใช่ไหมพ่อ
ใช่ก็อันนี้พี่รัฐไม่ต้องสงสัยทำไมภาพออกมาสวยก็ดูแล้วกันช่างภาพขนาดไหน
ใช่ไหมคะ
อ่า
นี่อยู่บนเรือหางยาวอ่ะนอนอยู่บนหลังคาเนาะโครงเคงถ่ายรูปสุดยอดเลยเนาะแล้วก็อ่าเจ๊ต๊อดเนาะหัวหน้าไกด์ทัวร์ที่คอยบอกท่าคอยอะไรคือเราแบบพิสุอ่าสุดยอดแบบได้รูปภาพสวยๆมาเพราะพวกเขาเลยอย่างเงี้ยครับ
ครับ ใช่ โอ้ต้องยอมรับเลยทุ่มเทเพื่อ Legacy โดยเฉพาะนะครับ
ใช่เนาะก็สุดท้ายอยากเชิญชวนเพื่อนๆเนาะพ่อเนาะไป
ใช่
อ่าเจอกันที่เอเชียครูซนะครับเชื่อว่าถ้าเราครับตั้งใจครับอีกแค่สามเดือนเนี่ยยังไงเราก็ไปเจอที่เอเชียครูซได้แน่นอนแล้วก็จริงๆแล้วอ่ะเนี่ยช่างภาพระดับอ่าราคาหลักแสนขนาดเนี้ยมาถ่ายภาพให้เราอ่ะเพื่อนๆสามารถเอามาต่อยอดธุรกิจได้เลยนะครับนะพ่อเนาะ
ครับ อือหือ ใช่ใช่คืออยากจะฝากนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะมีการบอกอยู่แล้วว่าเราอยากจะไปทริปไปแบบไหนเนาะให้ดูว่าขนาดเมืองไทยขนาดเนี้ยถ้าเอเชียคูจะขนาดไหนนะครับ
ใช่ใช่ก็ประมาณนี้ครับพี่รัฐ
อ่า ครับผม
โอเค